BDMS เนี่ยเขามีแจ้ง
ครับ
เมื่อวันศุกร์นะคะเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลกรุงเทพสุราษฎร์ซึ่งก็เป็นเครือข่ายของ BDMS เองในภาคใต้เนี่ย เขามีการแจ้งถอนการเป็นคู่สัญญากับสำนักงานประกันสังคมนะคะซึ่ง จำนวนผู้ประกันตนที่สุราษฎร์เนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณสัก 20,000 คนนะคะแล้วก็ผู้ประกันตนเนี่ยก็ยังสามารถใช้บริการได้ต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีนี้นะคะแล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขามีการประกาศแจ้งออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้ประกันตนมีเวลาเพียงพอในการพิจารณาย้ายโรงพยาบาลใหม่นะคะซึ่งจริงๆเหตุการณ์แบบนี้เราก็มักจะเห็นอยู่ต่อเนื่องในแต่ละปีนะคะซึ่งจะมีทั้งโรงพยาบาลที่ถอนตัวออกหรือว่าสมัครเข้าร่วมเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญากับประกันสังคมอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะในมุมมองของพี่เนี่ยพี่มองว่าจากประเด็นดังกล่าวเนี่ยน่าจะมีผลกระทบจำกัดต่อ BDMS หลักเหตุผลก็คือที่สุราษฎร์เองเนี่ยมีจำนวนผู้ประกันตนอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 รายนะคะถ้าคิดเป็นสัดส่วนก็คือประมาณราวๆ 2% ของจำนวนผู้ประกันตนในภาพรวมของกลุ่ม BDMS ที่เขามีอยู่ประมาณ 950,000 รายนะคะแล้วก็สัดส่วนรายได้ของที่สุราษฎร์เองเนี่ย คิดเป็นประมาณสัก 1% ของรายได้ธุรกิจโรงพยาบาลในกลุ่ม BDMS นะคะสัดส่วนรายได้ของสุราษฎร์เนี่ยโดยส่วนใหญ่ประมาณ 60% เนี่ยยังเป็นผู้ป่วยเงินสดนะคะแล้วก็อีกประมาณสัก 20-30% เนี่ยจะเป็นประกันสังคมนะคะ เหตุผลที่2เนี่ย capacity ของสุราษฎร์เองที่เปิดให้บริการณปัจจุบันเนี่ยมี59เตียงนะคะโครงสร้างของโรงพยาบาลเองเนี่ยรองรับได้ประมาณสัก100เตียงแต่ว่าเขาเป็นการเปิดตาม demand ที่มีอยู่ในพื้นที่นะคะ ก็ทำให้ถือว่าค่อนข้างจำกัดต่อการให้บริการในกลุ่มลูกค้าเงินสดละซึ่งภาพรวมของเงินสดเนี่ยถือว่ายังคงมีทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนเหตุผลที่3จะเป็นเรื่องของตามแผน สำหรับ BDMS ทั้งกลุ่มเนี่ย โรงพยาบาลที่น่าจะมีการยื่น ขอโควต้าผู้ประกันตนเข้ามาในปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นพญาไทศรีราชา2นะคะซึ่งเขามีแผนที่จะยื่นขอโควต้าปีหน้าเนี่ยประมาณ 25,000 รายนะก็คาดว่าน่าจะเข้ามาช่วยชดเชยได้ละจากโดยทิศทางของผู้ประกันตนในชลบุรีเองซึ่งมีแนวโน้มขยายตัวตามภาคอุตสาหกรรมนะคะอันนี้พี่มองว่าน่าจะเข้ามาชดเชยได้แล้วก็ในระยะถัดไปเนี่ยเขาก็จะมีแผนเปิดพญาไทบ่อวินในปี 2025 เช่นเดียวกันนะคะที่บ่อวินเองก็จะรับผู้ประกันตนด้วยนะคะก็คาดว่าน่าจะมีการยื่นขอสมัครเข้าร่วมเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญาในปี 2026 นะคะซึ่งโดยภาพรวมก็จะทำให้เป้าหมายของ BDMS ที่ตั้งว่าจะมีผู้ประกันตนขยับเพิ่มเป็น1ล้านรายในปีหน้าเนี่ยถือว่ายังคงมีความเป็นไปได้สูงนะคะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยพี่ยังคง คำแนะนำ buy สำหรับตัว BDMS Target Price ปี 2025 คือ 38 บาท สำหรับในส่วนของ
ครับ
พี่ต่อที่กลุ่มโรงพยาบาล
ครับก็ เดี๋ยว BDMS สั้นๆพี่ผมสรุปให้นิดนึง BDMS เนี่ยโดยภาพรวมไอตัวการถอนของโรงพยาบาลกรุงเทพสุราษฎร์เนี่ยเอฟเฟกน้อยนะครับแต่ว่าโครงสร้าง earning นะครับโดยรวมเนี่ยยังน่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับจากทิศทางของ รายได้โดยรวมอื่นๆที่มันยังคงเร่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่พี่ก้อยฉายแล้วกันนะครับเป็นกำไรไตรมาส 3แล้วก็มองว่าน่าจะโต 13% year on year 32% Q on Q นะครับยังเป็น top pick ของ Big Cap ในกลุ่มโรงพยาบาลอยู่นะครับ trade price 38 บาทนะก็ลองตามดูโรงพยาบาลกรุงเทพกันนะครับ